ก็เพราะนี่คือบ้านฉันฉันเกิดและโตที่บ้านฉันพอเรานั้นสอนให้เราทุกคนรักกันจะเดือดจะร้อนเราช่วยกันจะหนักจะเบาก็ช่างมันพอเรามีกันและกันในทุกๆวัน You want and now I have just one I say Thailand ดินแดนสมัยทุกคนนั้นเป็นกันเอง ประชาธิปไตยพวกเราพึ่งพากันเองใช้ชีวิตกันแบบง่ายๆก็อย่างที่พวกคุณเห็น พวกเราไม่อดเพราะพวกเราปลูกผักกิน ข้าวปลาพวกเราก็มีกิน ในน้ำพวกเรามีปลา ในนาพวกเรามีข้าวกินเพราะเราสอนให้เรานั้นพอเพียง ประหยัดพอประมาณไม่ใช่คอเอียง พอกินพอใช้พวกเรานั้นพอเพียง เหลือกินก็ขายได้ตังค์ไปโรงเรียน ประเทศเราตั้งแต่อดีตมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเราตั้งแต่กรุงสุโขทัยสืบตลอดไปจนถึงรุ่นเรา วัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมบวกกับศิลปะที่เป็นของเรา ไม่แพ้ชาติใดในโลกไปลองดูโลกถ้าบ่เชื่อเฮาไทยแลนด์คือ number one ประชาธิปไตยเราฟังจนชินสิทธิเสรีเสมอภาคประชาชนปกครองนั้นคือเรื่องจริง มีความเจริญก้าวหน้าประชามีสุขทั่วทั้งแผ่นดิน ปฏิรูปสังคมสมัยใหม่อยากบอกใครๆให้เขานั้นได้ยิน ว่าผมนี่แหละคนไทยผมโคตรภูมิใจที่ได้เกิดมา อยู่ในประเทศเสรีสิทธิเรามีกันแต่นมนาน ให้สิทธิทุกคนได้พูดได้ใช้ชีวิตตามจินตนา ได้รับทั้งการศึกษาที่ทันสมัยต่างๆนานา ก็เพราะนี่คือบ้านฉัน ฉันเกิดและโตที่บ้านฉันพอเรานั้นสอนให้เราทุกคนรักกัน จะเดือดจะร้อนเราช่วยกัน จะหนักจะเบาก็ช่างมัน พอเรามีกันและกันในทุกๆวัน You want and now I have just one I say Thailand ดินแดนสมัยทุกคนนั้นเป็นกันเอง ประชาธิปไตยพวกเราพึ่งพากันเอง ใช้ชีวิตกันแบบง่ายๆก็อย่างที่พวกคุณเห็น